ต่อไปเป็นวิธีการใส่ท่ออากาศอ่างซิงค์ครับ อ่าหมุนเลยจับไม่อยู่
ไม่ออก
ท่ออากาศหรือท่อหายใจของอ่างซิงค์หรือว่าท่อน้ำล้นนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ หลุดแล้วโอ้โหน็อตอย่างยาวเลย อ้าวอันนี้ถือว่าวะ อันนี้คือของใหม่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยของใหม่ แล้วก็ใส่โปรแกรมสี่เหลี่ยมเข้าไป มันจะมีล็อกใส่ของมันอยู่ ใส่ให้มันตรงล็อกนะ เอา ไม่ได้อันนี้เป็นแบบกลมว่ะ คนละรุ่น ไม่ได้ เอาตัวเดิมใส่ รูมันใหญ่กว่าไอ้ไอ้เนี่ยรูมันลดออกมานี่เลย เอาตัวเดิมใส่น็อตตัวเดิมมา เมื่อกี้โปรแกรมเป็นเออโปรแกรมเอาใส่ตัวเดิมไปเลย ปรากฏว่าใส่ไม่ได้ท่านผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลง เราใส่ตัวเดิม เราใส่ตัวเดิมแล้วก็จะเปลี่ยนสายใหม่ เนี่ยสายใหม่
จะได้แล้ว
เอา อันนี้คือสายเก่า สีขาว โอเค นี่แล้วก็ถอดตรงนี้ออก แล้วก็เสียบสายเข้าไป
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อ่า อ่าได้ได้ได้ครับ
งานนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับท่านผู้ชม
อ๋ออ่าฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ อ่าถ้าเป็นเรื่องนี้งั้นเอาไว้ก่อนละกันครับ ครับ
เราจะลองเอาไซส์เก่าเข้าไปก่อน ไซส์ใหม่มันเข้าไม่ได้ท่านผู้ชม เนี่ย มันใหญ่แล้วก็ต้องลองเอาของเก่าอันนี้คืองานนี้เป็น งานผสมเลย มาพร้อมแล้วท่านผู้ชม ปรากฏว่าต้องใส่ของเดิมของเก่ามัน เป็นลูกผสมแล้ว อ๋อเปิดมา นี่ สำหรับการใส่ท่อน้ำล้นอ่างซิงค์ก็สำเร็จเสร็จงานครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เออ